สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Break Into นะครับขออภัยที่ผมสวัสดีครับไปสองรอบนะครับผมรอว่าแอปอัดคลิปผมมันจะติดหรือยังนั่นเองนะคะที่คนได้ยินเสียงคือคือคืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เสียงอะไรหรอกนะครับคือพัดลมนั่นเอง ผมเปิดนะคะพัดลม ที่นั่นแบบ Break Into ซึ่งผมอัดคลิป อัดเกมนี้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแต่ว่าไม่ได้ลงนะเพราะว่า มันมีปัญหาทางตัดต่อก็เลยไม่ได้ลงเนาะ เพราะว่าแอปเอาคลิปผมมันหลุดแล้วก็ต้องไปอัดเสียงใหม่แล้วก็ต้องวุ้ยอะไรหลายอย่างรายเลยนะคะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ ล่าสุดนะคะก็จะมีแบบ ก็ไม่อยากลงคลิปนิดหน่อยอะนะ แต่ว่าผมไม่สามารถกู้คืนมันกลับมาได้แล้วอะนะ ผมปิดเสียงยังเนี่ยคุณผู้ชมอ่าผมขอปิดเสียงแป๊บนึง อ่าไปปิดเสียงกัน เดินไปสิครับ เดินช้ามากเลยนี่ คนอื่นเขาเดินเร็วมากเลยอะ In halting ก็คือลูกเห็บ มาแล้ว halting ก็คือลูกเห็บนะ อ่าเรียนภาษาอังกฤษนิดหน่อย อ่าไปเดินเข้าไปในประตูนั้น อ่าไปก่อนไปฟาร์มของเกมที่ผมเคยเล่นไป เมื่อวานสามนาทีเต็มเลยนะคะกี่นาทีเต็มไม่รู้นะแต่ว่า ผมได้ไปเล่นต่อแบบ มันวันนี้หน้าจออะไรขึ้นมาไม่รู้นะคะคุณว้า หน้าจอที ฮ่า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 แกไม่สามารถ หนีออกไปนี่ได้เพราะนี่คือฐานไหว้รายรับ ฉันกำลังทำพิซซ่าอยู่นะฮ่าฮ่าฮ่าหมาอยู่ในกรง นี่นายเอาเอาเงินไปวางหน้า break in to อ้ามีความเป็นแบบ เขาเรียกว่าแบบ นิดนึงเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มของกันดีกว่านะคะไปฟาร์มของ ไปฟาร์มของกันต่อกิ๊ก อ่ะเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มของก็ได้ คือไปเขาบอกว่า ให้ไป ให้ไปทำอะไรไม่รู้ได้อ่ะผมก็ อ๋อเกมนี้คือมันให้ออกกำลังกายอะอ่ะตัดไปตอน ตัดไปตอนออกกำลังกายเสร็จเลยเนาะไป ตอนนี้ผมก็ตัดมาตอนที่ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะผมก็เลยจะลงไปฟาร์มของข้างล่างต่อนะถ้ามีเสียงแทรกคลิปนี้ผมก็ขออภัยด้วยละกันเนาะ อ่าผมก็เลยลงไปฟาร์มของข้างล่างกันต่อ อ่ามีแอปเปิลผมก็เลยเก็บแอปเปิลไป อ่าไปกันตรงนี้ แล้วคุกกี้ไป ฮะอะไรอ่ะ Broadcast Start Starting ที วี ก็คืออ๋อ Breaking News กำลัง จะเผยแพร่ นะคะ อีวิลนิวส์ ประกาศจากข่าวฉุกเฉินจาก Evil News
Breaking news. I repeat, breaking news.
แกรี่แมรี่ศพได้หายไปแล้ว
Scary Larry's body has gone missing after his defeat.
จริงๆ ภาคนี้มันมีภาคหนึ่งด้วยนะคะแต่ผมไม่อยากเล่น เพราะมันยาก
Now a few weeks later, there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders.
กรุ๊ป รูปเบ อิน ไม่กี่ วันสัปดาห์ก็จะไม่มีกลุ่มนูบ
They look weak and should be easy to beat.
ได้มา
We are preparing three waves of backup to defeat them once and for all.
ในฐาน ลับชั่ว แล้วก็มี สามเวฟให้ ทุกคนช่วยจัดการกัน
The first wave of backup is leaving now. Our new leader is Scary Mary.
นำทีมโดยสแก รี่แมรี่
She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders.
แปลแค่นี้นะแปลไม่ออกนะ ตึง ตึงตึงเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อกำลังมา แต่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  เขาบอกให้มาลงที่ Middle Room ก็คือห้องโถง ทุกคนรีบลงมาแล้วก่อนที่จะปิด ไม่อยากสู้คนเดียวนะเนี่ยไม่อยากเอาเอาเอาเดี๋ยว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  คนก็มีตั้งเยอะแยะไปกองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้อะไรนี่ อันนี้จะไปฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะไปค่ะ เฮ้ยมามาแล้วพวกเรา สามสองหนึ่งโอเคตัดไปตอนสู้เวฟเสร็จเลยครับป้า ซึ่งตอนนี้ผมก็ตัดมาตอนที่ ต่อสู้กับโจเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มันมีเสียงแทรกนะก็คือมันมีรถกับข้าวมานั่นเองนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเสียงอะไรกัน ก็ผมก็มาเปิดหาของกันต่อนั่นเอง อ่ะขอขออาวุธ หนึ่งที ปึ๊บ โอเคไป เดี๋ยวรอทับเพจของจริง ดูกันว่าจะมีโอ้สภาพอากาศข้างนอกดีขึ้น วันนี้ฝนไม่ตก นี่ อ่ามันก็กลับด้านนิดหน่อยนะขออภัยด้วยเนาะ อัดคลิปมาหกนาทีแล้วเนี่ย อ่ะก็เหมือนเดิมครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะก็ข้ามไปตอนออกกำลังกายเสร็จเหมือนเดิมบ๊ายบาย เออตอนนี้ผมก็ตัดมา ตอนที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ผมก็ เปิดแอปอัดคลิปให้มันโอ้ตอนนี้เรามีหมาเพิ่มเป็นมาเป็นพวกแล้วครับคุณผู้ชมอ่ะผมก็กดเว็บของ ลุงพีทไปนะเพราะผมจะเอาเงินเขานั่นเอง ก็จะ ผมก็จะเอาเงินพวกนี้ไปซื้อของอะไรต่างๆนะครับคุณผู้ชม สิ ไม่มีใครลงมาเลยหรอ มาดิมาเร็วๆเย้ โอเคแกจะต้องถูกขัง แล้วก็มีแต่พวกเรานี่แหละลงมานี่ เออเออ อ๋อวันนี้เขาเป็น แฮกเกอร์ ก็จะมาจัดการพวกโจรชั่วของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม Very low energy ฉันเป็น very low energy เลยอะโอเคผมกินแอปเปิลเพื่อ นะคุณผู้ชมขอกดเก็บเงินแป๊บเอาเงินไป ซื้อของ นี่แน่ นี่เก็บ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  นี่อู้ได้สองเงินสองร้อยบาทอ่ะไปซื้อขนมได้ดีกว่า โอ้โห สุ่มรัวๆเลย เมื่อกี้อ่ะ คุณผู้ชม ผมสุ่มรัวๆเลยอ่ะ มันชิวแบบ สิบคนนะเดี๋ยวผมขอไปโอ้ เหมือนเราว่าจะได้ Secret Ending นะ กินไปกินก็ยังดี ไปแล้ว นี่ก่อน careful careful carefully โอเค ก็คนอื่นไปไหม ให้คนอื่นนะเดี๋ยวตอนสุดท้ายก็มีให้ซื้อของนั่นแหละไม่ต้องคิดมากนะคะคุณผู้ชม อ่าก็ได้นะ อืมกินเพิ่ม energy เข้าไป อย่ากินเยอะ ตอนสุดท้ายอ้าวไม่ได้การทดลอง part สี่เก้า Scary บน Scary Larry กำลังดูกัน โอเค ผมขอตัวไปปั่นไฟก่อนนะเดี๋ยวเราจะ ซึ่งมันผมดูมามันมีเครื่อง generator อยู่ข้างนอกอ่ะผมขอตัวไปปั่นไฟก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลา เรา ซึ่งตอนนี้ผมให้ เพื่อนน่ะไปปั่นแทนแล้วนะเพราะผมไม่อยากปั่นแล้วมันเมื่อยแล้ว เอาขอเช็คโอ้โอ้ทำไมเหลือกันแค่นี้เอง ซึ่งเราได้พิซซ่าสองคำมันมากิน นี่ไง ตกมาสิโหให้พลังงานอย่างเยอะโอเคมีละ ผมไม่กดแล้วนะเพราะผมไม่อยากซื้อเก็บไว้เงินตอนท้ายเข้าใจปะเพราะตอนท้ายอะมันจะมีของให้เราซื้ออยู่ อ่ะผมไม่รู้จะทำอะไรรอเนี่ยเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะดีดนิ้วตอนที่โจรมาเลยดีดนิ้วดีดนิ้ว ไม่ใช่ดีดนิ้วสิข้ามไปตอนที่โจรมาเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ ว้าปาตอนที่โจรมาแล้วมันห่างกันไม่กี่วินาทีเองคุณผู้ชมงั้นก็เหมือนเดิมนะ ซึ่งข้ามไปตอนที่เราต่อสู้โจร เอ้ยไม่ใช่ตอนต่อสู้โจรเสร็จเลยไป ตอนนี้ผมก็ตัดมาตอนสู้โจรเสร็จแล้วนะผมก็เลยจะไปกันเลยอ่ะ อ่า ชิ ชิ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่สามคนแล้วนะคะไม่มีคนอื่นแล้วเพราะคนหนึ่งเขาน่าจะเดทไปหมดแล้วนะ หรือเขาน่าจะเดทกันไปหมดแล้วเลย อืมคนอื่นเขาเดทกันไปหมดแล้วโอ้โห เอ๊ะเอ๊ะทำไมมาขึ้นขอบสีขาว ใครอ่ะ อ้าวสแกน พอกันทีนะ ไอ้พวกเด็กนี้ มันจะจะต้องไปเอาการที่ทดลองกันต่อแล้วเนี่ยที่ติดติดขัดขัดเนี่ย แกว่าติดขัดขัดภาพก็ไม่ได้เรื่อง อุ้ยติดแสงเลเซอร์ซะด้วย Yes yes everybody into the talking นี่นะฮะที่ผมจะลงไป ผมจะลงไปซื้อข้างล่าง ไปนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปดีกว่า ชื่อเดี๋ยวขอดูที่ตอนนี้ก็เหลือสามคนเหมือนเดิม ไม่เหมือนเปลี่ยนแปลง ไปกันดีกว่า นะ เดี๋ยวผมไป หาถ่านกันก่อน ก่อนที่จะเข้าห้องอ่ามันเปิดแล้ว จ้ะคุณผู้ชม โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ซื้อ ตอนนี้ผมก็ซื้อไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวข้ามตอนที่ต่อสู้กับสแกรี่แมรี่เลยดีกว่านะ เอ้ยพิซซ่าเรนโบว์มามา พิซซ่าเรนโบว์เพื่อน เพิ่มอันนี้แป๊บหนึ่งนะเพิ่มเท้าโอเค พอแล้วนะต่อไปเราก็จะมา ข้ามไปตอนสู้กับสแกรี่แมรี่กันเลย ตอนนี้ผมก็ได้ตัดมาตอนสู้กับสแกรี่แมรี่แล้วนะอู้นนอยู่นู่น ซึ่งมันเป็นสปะอ่ะอ่ะโอ้โนผมตกลาวา ผมตกลาวา ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน สักที นะ Do you want to happen to Scary Larry is weak? Scary Larry มันอ่อนถึงไงจะเอาเอาโกงๆมา ไม่โกงนะ <laughs> ไม่โกงนะมหากาพย์อะไม่โกง ไม่โกงจริงๆ ดูมันสิ นี่มันดูถูกเราอ่ะคุณผู้ชม มาไอ้ไดมอนโคบา is my father เฮ้ยมันขับมาทุกคน อามาเดอร์คืออะไร มาแล้ว เอ็น บี ซี ทู เอ็น บี ซึ่งมันยิ้มปากกว้างเลยอะ มาแล้วสะพานปีศาจเปิดแล้วโว้ย ฮัตชิวไปดิครับฮัตชิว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  ผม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  ผมผมผมไม่ไหวผมไม่ไหว ผมจะตายผมจะตาย ฮะ กิน กิน กินเข้าไปดิครับโอเค กิน กินให้มันเหลือน้อยไปโอเค โอเคตอนนี้มาแล้ว อ่าผมก็เลยไป อุ้ยมันลงมาแล้ว ดึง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 ได้เวลาต่อสู้แล้วได้เวลาต่อสู้แล้วแตกแตก เฮ้ยมา มาเต้นกันเถอะนะครั้งนี้ก็จะเริ่มจากช้าๆก่อนติงติงติง เมื่อมันไปแล้ว ปึ้ง ไม่โดนหรอกครับฮัตชูฮัตชูเฮ้ยมันหมดแล้ววาย ปึ้ง ปึ้งฮะ หวังว่ามันยังไม่มีลวดหนามดูตอนตอนแอบ ไม่โดนหรอก มันไม่ได้กินฉันหรอกนะ โอ้โห ตกคุณโอ้แตก แตกสลายเหมือนหัวใจแตกสลายเอ๊ะ เฮ้ยลาวา เออ ทางนี้เพื่อนทางนี้ โอ้ยทางนี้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 เพื่อนทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเขาซ่ามาก ชม เฮ้ยทำไมผมเน็ตเน็ตเอา ทางนี้ทางนี้ว้าบักบักบัก ทางนี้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  ทางนี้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 โอเค เอ้ยหมดแล้วเย้ หมดแล้ววู้ มันลงมาแล้ว เต้เด้เด้อุ้ยมันจะเวนเลง มาเต้นกันเถอะรอบนี้จะเร็วขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวโอ้โหดอกกุหลาบอะเยอะมากไม่ใช่เร็วหรอกดอกกุหลาบเท่าเดิม ใช่เหมือนเท่าเดิม ไม่เห็นเป็นฟ้า ไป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 โอ้ยโอ้ยหมุนพายุเจ็บ แป๊บนึงนะคุณผู้ชม อาหารมันก็ไม่ค่อยมีเลยอะ โอ้ย ผม very low energy มาก โอเค ผมเหลือแต่ขนมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คืออาหารผมจะใช้แต่ตอนแรกเลยอะ แต่อันสุดท้ายผมห้ามตายแล้วนะตอนเนี้ยเอออาหารแอปเปิลหมดแล้วนะคะ ซึ่งช่วงต้นเนี่ยผมจะใช้แอปเปิลกับคุกกี้ซึ่งผมทิ้งไว้ที่นี้ก่อนตอนหลังๆเนี่ยมันจะมีหุ่นยนต์เข้ามาโอเคปะซึ่งเราจะใช้กับหุ่นยนต์ขนมเป็นถุงอ่ะตอนนี้เรามาเพื่อการประหยัดเวลาข้ามไปตอนเลยครับข้ามไปตอนที่เขาลงมาเลยเพื่อการประหยัดซึ่งตอนนี้ผมก็ว้ามาตอนต่อตอนที่เขาหมุนแล้วแต่ตอนนี้ผมบทไม่พันผมมีเรื่องเล่านะ ผมเกิดตายผมเกิดตายเออ ไม่เป็นไร ผมก็ เฮ้ยเสียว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 โอ้โอเคไปทางนี้ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้ไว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  ถ้าใครอยากให้มี multiplayer นะกดมานะครับเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนมุมมองนี้อะ กินขนมก่อน กินขนมก่อน ชิว มาแล้วเฮ้ยตัวประหลาดมาแล้วโอ้โหโอ้ ไม่รู้นะครับว่า ทำไงกับเขาโอ้ ตายตาย ตาย โอ้โห ก็เหลือกันสองคนแล้ว คนช่วยด้วย โอเค งั้นผมงั้นผมกินอันนี้รอ กินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆ หาเหลือสิบสาม สิบสามก็ยังดีมา มาเลยต่อสู้กันฮัตชิวฮัตชิวฮัตชิว ฮัตชิวโรยที่โรยอ่ะผมตายนะครับ โอ้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายโหตายทุกคลิปเลยนะบ๊ายบาย